It's my way or the highway.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Pai Ruey Gaming เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่ ตัวใหม่ล่าสุดณที่นี้เวลานี้ตอนนี้เลยแบบ ตอนนี้อ่ะ เป็นนักยิงนะคะ ที่มีชื่อว่า อิเชียนะคะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าก็เป็นนักยิงนะคะ เป็นนักยิงนักยิงยิงปืนอีดอก ว่าไม่ใช่ปืนอ่ะแกมันคืออะไรวะอีดอก สัตว์เลี้ยงหรอหุ่นยนต์อีดอก น่าจะเป็นปืนยิงนางแหละอีดอก ต้องบอกก่อนเลยว่าความรู้กับฮีโร่อีตัวนี้นะไม่มีเลยแบบ เกลี้ยงไม่มีเลยเพราะนางเป็นนักยิงเพราะเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะเราคือกระเทยกระเทยเท่ากับเวทเมด เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ค่อยสนใจแต่ วันนี้เราก็จะมาเล่นนางนะคะ เปิด ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ว่านางจะสนุกขนาดไหนไปดูกันในเกมเลยจ้า เริ่มเกมแล้วจ้า ซื้อของก่อน ไปเล่นไหนคะ เลนล่างใช่ไหมจ๊ะ กูต้องไปเลนล่างใช่ไหมคะเนี่ยอีดอก โอเคไปเลนล่างนะคะอ๋อไม่รู้ up skill อะไรก็ up skill หนึ่งไปก่อนเพราะว่า เราที่หนึ่ง เรามันยืนหนึ่งเรามันตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาอยู่แล้ว เราก็ต้อง up skill หนึ่ง อุ้ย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 อีนี่มาเอาอะไรอ่ะ มาเอาอะไรอ่ะอีดอก เออดักตบดักตบว้ายอะไรอ่ะ ตีตีอุ้ยดูดเลือดได้ด้วยรถ อันนี้ ยิงไปเลยอีดอกตาปิโดผักอีดอกเออผักรถ อุ้ยแกตอแหลอยู่นะเอฟเฟกต์อะ สีม่วงเอยสีใจอะ อุ้ย บัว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 อีดอก ผักคีบอ้าวทำไมอ๋อมันรวบตึง อ๋อมันรวบตึง อันนี้ก็ยิงแบบ ยิงยังไงอุ้ยอุ้ยแม่เล่นด้วยแม่เล่นด้วยแม่เล่นด้วยบัว แม่ขอได้ปะล่ะแม่ขอได้ไหมล่ะ แม่ขอ แม่ขอแม่ขอแม่ขอเออตี ตีตีต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็ตีตีไปก่อนนี้เราหาเงินหาทองนะคะ แต่ถ้าท้ายเกมนั้นอาจจะตอแหละสวยแล้วก็อยู่ในสายตาผู้ชายก็ได้นะคะอุ้ยอุ้ยอยากได้ปูแต่เอาป้อมก่อนก็ได้เอาเงินเอาเงิน บัว บัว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 เออเอออีดอกรัวมากเออเออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยอันตีทำไงวะอีดอก ใส่เลยละกันบัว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 อ้าวอุ้ยอุ้ยอีดอกอ้าวอ้าว จันดานจันดานทำอะไรอุ้ยอุ้ยเจหนูขอโทษเจหนูเจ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  สู่คิดแล้ว เกิดจุติแล้วจ้าไปต่อแหละต่อค่ะ วีดอกคลิปนะรวบตึงมากเอ้ยอย่าเพิ่งตีข้อก้อนเออ บัวเออ ตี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 เออได้ละได้ละ อุ้ยอุ้ยแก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  มันยังไงมันยังไง มันยังไงมันยังไงมันยังไง ก็มาสิบัวเออ แกดึงให้ได้นะสันตีเองแต่สันตีไม่เร็วนะอีดอก เดี๋ยวท้ายเกมเจอกันค่ะ ดูด เออ อ๋อ อีดอก มันตีกี่ครั้งวะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วะ ฮะ โอเค ไม่เห็น ไม่เห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง เอ้า ต้องทำไงวะ อีดอก เดี๋ยวก่อนอื่นเลย อีดอกไปช่วยเพื่อนข้างบนก่อน อ้าวอีดอก ไม่นะ บับม่วงพวกเรา สู่ขิดแล้ว วิ่ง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 ดอก เพิ่งได้รองเท้าจันดาน ไม่เห็น ไม่เห็น ฉันไม่เห็นเป็นว่าฉันไม่เห็นละกันเนาะ โอเค ชิวๆค่ะ สบายสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ มันต้องใส่กับคลิปกับคนแน่เลย ป้อมไม่ได้อะอีดอก เดี๋ยวแม่เคลียร์คลิปแล้วแม่ไปละอีดอก ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่นด้วย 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 โอ้ยไม่เล่นด้วยจ้าอีดอกทอง เอาไปค่ะ เอาไปค่ะดอกทอง หนึ่ง สอง สามอีดอก มันเรียกว่าดูดพลังปะอีดอก เราต้องดูดอยู่แล้ว นี่แหละ เดี๋ยวต่อนางนะ อีดอกไม่ได้จะฆ่านะฆ่าไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม บัว บัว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 เจเจเจหนูขอโทษเจเจเจวิ่ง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 ไม่นะจอย โอ้ยปอมล่างไปดูก่อนไปดูก่อนอีดอก วิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยอีดอก ขาก้าวไกลเกิน เลือกก้าวไกลปะคะเนี่ย คีบแม่ขอแม่ขอแม่ขอเดี๋ยวปะล่ะ แม่ขอแม่ขอแม่ขอดึงดึงดูดออกมาอีดอก แต่เสียดายมันดูดป้อมไม่ได้อีดอก ดูดเข้ามาในจีตัวเองเลยอีดอก ตีตีอุ้ยอุ้ยบัวบัวบัวเอาป้อมก่อนป้อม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 เออไม่ได้ละไม่ได้ละแม่ได้ป้อมละ อ่ะสู้มาแม่ตีด้วยแม่เล่นด้วยสิ เข้าไปทำไม วิ่งจ้าวิ่งจ้า ออกไป ออกไป อ๋ออ๋อ อย่าฉันขอโทษวะฉันขอโทษฉันขอโทษ ฉันขอโทษ วายฉันขอโทษ อ่ะ กูเล่นอะไรเนี่ยไอ้หนอป้อมล้างกูตายแล้วสุขิตแล้ว ยืนทำอะไรไปเคลียร์คลิปสิจันดาน แพ้แล้วแหละอีดอกเออ โอเค ไม่เป็นไรเราจะสู้สุดชีวิตของเรา กับการเล่นครั้งแรกของเรานะคะ อีดอก เก็บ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 พุ่ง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  ไม่ช่วยจ้ะอีดอกยืนดูเลยค่ะไม่ช่วยจ้าโอ้ยช่วยก็ได้อ้าว อุ้ยอีดอกกูนึกว่าได้คนอีดอกบัวออกมาได้คีบจันดอนถ้าได้นี่คือชนะเลย กูไปก่อน ถ้าได้คือชนะเลยอันเนี้ย ตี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 อันตีเลยละกันอีดอกบัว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  บัว ฉันได้ด้วยลด ไม่ว่ากันเนาะฉันได้ไม่เป็นไรหรอกฉันกดอันตีขนาดนั้น ถ้ามันอยู่เยอะๆอีดอกรวบตึงน่าจะมันอยู่ปะ เอาไปก่อน ตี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  แม่ตีแม่ตีแม่ตี แม่ตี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  ลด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 อีดอกยังไงล่ะจันจานกลัวกูเลยละตี้เฮ้ ยังไงล่ะ แกเราเริ่มเลิศละเราเริ่มเลิศละอันเนี้ย บัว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  มาค่ะมึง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 มาค่ะตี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 ตันดานเป็นไงล่ะ มัน แม่รถเป็นไงล่ะค่าส่องไปเลยอีดอกเราซ่อนพุ่มซ่อนกลิ่นก่อนแกเราดอกตบอีนั่น แต่กูว่าดอกตบไม่ได้นะอีเนี่ย ไม่ได้แน่ๆอีเนี่ยอีเนี่ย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 ตีตีตีอุ้ยตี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 ดูดตีตีแอะ ดูเลือดไม่แรงพออีดอกมันไม่ตายด้วยเลือดเหลือเม็ด แหลดตูดอ่ะอีดอกมันไม่ตายอ่ะโอ้ยจะได้อ่ะกา มาจ้าอีดอก วิเลนกลางอีดอกเลนกลางเลนกลางมา เดี๋ยวแม่อันตีเคลียร์คลิปหรอ อย่าให้ป้อมฉันแตกนะรวบตึงก่อน รวบตึงมัดผมอันติเลยบัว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 อันตีใส่คลิปเลยอีดอกไงล่ะ อุ้ยข้างบนนะหวายนะอีดมาไม่ดูตัวเองเลยนะคะ แม่ตีด้วยสิ แม่ตีแม่ไม่เล่นด้วยแม่เราเล่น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 แม่ไม่เล่นด้วยแม่ขอโทษแม่ขอโทษว้ายแม่ขอโทษแม่ขอโทษ มึงมานี่ มึงมานี่ มาสิอีดอกมาไม่ให้อภัยมึงละ มึงมาแม่ไม่กลัวแม่ตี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 แม่ขอโทษแม่ขอโทษ แม่ไม่ขอโทษค่ะแม่ไม่ให้อภัยหรอก แม่ไม่ให้อภัยแม่ไม่ให้อภัยอย่าจีมาอย่าจีมาแอะเดี๋ยว มันจีมามันรู้ดีอ่ะอีดอกไม่ได้กลิ่นคนตายไงอีดอก มาจ้ามาจ้าอีดอกมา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  เลนกลางมันคือที่ของฉันละตอนเนี้ยฉันกันมันไม่ให้แตกแน่นอนฉันไม่ยอมให้มันแตกหรอกโอเคโอเคลงตัวลงตัว มาค่ะอุ้ยเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนอย่าเพิ่งบวก อย่าเพิ่งบวกแม่ขอเคลียร์ก่อนแม่ขอเคลียร์ก่อนเฮ้ย เคลียร์เสร็จแล้วบวกได้แล้วบวกได้เอาหลอดเลยไหมเอาหลอดเลยไหม เอาได้นะแกมันอยู่เลนล่างหมดเลยอ่ะ เนี่ยมันอยู่เลนล่างหมดเลยเอาหลอดไหมเอาหลอดไหม เอาหลอดไหม อีดอกไม่เอาก็ได้เดี๋ยวกูช่วย ว้าว ขอโทษครับผม ไม่รู้ครับเดี๋ยวเอาหลอดให้ <laughs> อีดอกกูไม่รู้จริงๆปะ ฉันไม่รู้อ่ะตอนนี้แหละแกได้แน่ๆต้องได้แน่ๆได้แน่ๆตีตีตีแล้วตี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 อีดอก ถ้ามันได้ไปกูไม่ผิด กูไม่ผิดเราช่วยกันเราต้องแบ่งกัน แบ่งความผิดแต่ถ้าฉันได้ฉันได้คนเดียวนะ รอดไป ต่อแหละต่อไปค่ะอีดอกเกมนี้แหละ แกนี่แหละนี่แหละ ตอนนี้แหละ ยิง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  ยิง กูยิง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  ป้าบป้าบหนูรัดวิหาบดีวิหาบดีวิหาบดียิงวิหาบดียิงวิหาบดียิงยิง อุ้ยดอกมันดูดเลือดอะมันดูดเลือดมากแม่นี่แม่ไม่กลัวแม่ไม่กลัวแม่ไม่กลัวแม่ยิงแม่ยิง อีดอกรอดได้ไงอะ โอ้ย โอ้อีดอก มัวเกินอีดอกตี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 ป้อมอีดอกรีบจบเกมนี้ให้มันจบ น่ากินมากน่ากินมากแม่รวบแม่ยิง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 อู้อีดอกเดี๋ยวป้อมก่อน ป้าบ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  รอดมาแล้วรอดมาละอีดอก อุ้ยอุ้ยเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปมันจะโดดมามันจะโดดมารวบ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 วิ่งวิ่ง stun ให้หน่อยสิ stun ให้กูหน่อยอีดอกทอง พวกมาแล้วจ้ามาแล้ววิ่ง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 จ้าอีดอกมาละ พร้อมบวกละพร้อมบวกละอีดอก แม่พร้อมบวกแล้วมาจ้ะ แม่ได้บับม่วงมาละ ไปขโมยมาค่ะอีดอก เดี๋ยว ulti เปิดให้มันกลัวก่อนโอ้ยเจ็บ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 อีดอก เราจะเปิด ulti ให้มันกลัวก่อนไงเปิดก่อน ให้มันกลัวไปเนี่ยมันกลัวมันกลัวแล้วละอันนี้มันกลัวมันกลัว กลัวหน่อยกลัวหน่อยกลัวหน่อยค่ะกลัวหน่อยจ้าอุ้ยดอกฆ่าดีด้วยลดเกิน ฟิกเกอร์นี่มันลดจริงๆแม่ตีแม่ยิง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  มาสิมาสิมาสิฉันไม่กลัวหรอก ก็มาเลย บัว แม่เริ่มเก่งแล้วแม่ขอโทษแม่ขอโทษแด่ โอ้ยอีดอกกูจะแพ้ได้ไหมเนี่ยอีดอก มีโอกาสแพ้เลยนะ ไม่นะป้อมกู แหวอีดอกทองแตกแล้วป้อมกลางกู อุ้ยสดโกนอีดอกอ๋อไม่สดโอเค เมื่อจะสดไม่ตีขีบอีดอกอันนั้นก็ตัวแม่โกน เราไม่ตีให้ตายด้วยนะอ๋อไปช่วยเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเคลียร์เองมาแม่มาละ มันมีคนรอบข้างฉันแน่เลยอีดอกเสี่ยวอยู่นะเนี่ย เสี่ยวอยู่นะเสี่ยวอยู่นะ มีไหมเอ่ยไม่มีเนาะไม่มี ขอนะอ๋อไม่เอาก็ได้ขอไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวโดนเพื่อนด่าแกเอาเลยเอาเลยฉันไม่ว่าหรอกเอาบับมันนี่ลืมไป ฮิ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวฉันคุ้มกันให้มา อุ้ยอีดอก สิบหายสายฮีนี่แล้วอีดอก เอาอีนี่ก่อนเลยเอาอีนี่ก่อนเลยวะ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 เออมาจ้ามาจ้าตอนนี้แหละกูจะจบมึงให้ได้อีรานเซรอสอีกระเทย มึงมามึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ อุ้ยอีดอกอีดอกต้องไปช่วยก่อน ตรงนั้นนัวมาก นัวจี้นัวใจเออมันตายแล้วมันตายแล้วอีดอกนั่นมึงคือรายต่อไปมึงคือรายต่อไป flicker มาเลย flicker มาเลยแม่ไม่กลัวแม่ยิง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  แม่ยิงแม่ยิงแม่ไม่กลัวแม่ไม่กลัวแม่ยิงแม่ยิงสู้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 ว้ายฉันตายแล้ว มาอีดอกเล่นบน ไม่นะเล่นบนกู ไม่มันไม่ใช่เลนกูอีดอกไม่สนจ้าสดไปละเราเล่น ตีก่อนเอาเงินแก มันจะมีใครมาแถวนี้ปะเนี่ยอีดอกน่ากลัว ไม่มี flicker ด้วยอีดอก flicker มีไว้ทำไมอีดอกไม่ได้มีไว้หนีนะอีดอกเอามีไว้ปิด job ค่ะอีดอก จะตายหรอ flicker เอค่ะเลยอีดอกลัดเลยจบ ถ้ามันตัวมามันอยู่แล้วอีนี่มันนะมันมั่นมันมั่นค่ะอีดอกนี่มันมั่นมันมั่นดอกทอง อย่ามาเก่งให้มันมากค่ะอีดอก เช็คพุ่มมีแน่ๆตรงนี้มีแน่ๆมีแน่ๆมีแน่ๆมีไงมีด้วยมีไปก่อนไล่ก่อนแกยิงไปก่อนไล่ยิงไล่ยิงไล่เออวะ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 เออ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 มึงมามึงมามึงเก่งมากหรอไม่ได้เก่งค่ะอีดอกไม่ได้ลดค่ะ ไม่ได้ลดค่ะแม่มาค่ะแม่ยิงแม่ยิงค่ะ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 อีดอกทอง รถก็ถอยรถ นี่มันรู้ค่ะแม่มันตัวแม่อยู่แล้ว เพราะเราคือ กระเทย ตัวผู้หญิงเท่ากับกระเทย และกระเทยคือ ชนะ ฮะ มาจ้าอีดอกมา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 ตีป้อมให้มาจบเรื่องนี้กันค่ะ เดี๋ยวหนูยิงไล่ให้มามึงมาสิมึงเข้ามาแถวนี้มึงเข้ามาจริงๆมึงก็เข้ามาอีดอกทองมึงเข้ามาอ้าวกูตายแน่กูตายแน่อ้าวกูตาย จบบ้านเดี๋ยวนี้ สิบหายละอีดอกสิบหายแล้วสิบหายใส่ฮีนี่ ไม่นะ อีดอกทองเคลียร์คลิปก่อนแล้วอีดอกจบไม่ได้อ่ะแก สู้ๆนะ เออบัวปาบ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 เดี๋ยวให้มันดูดเลือดอย่าให้มันดูดเราดูดกลับมันดูดเราดูดกลับ มันดูดตัวใช่ไหมแล้วดูดเคเลยอีดอกเออแล้ว เราอยากเก่งใช่ไหมแกเราก็แย่งบัมมาเลยสิ แม่ไม่สนแม่แย่งละ ฆ่ากันไปเลยแม่เอาบัฟก่อนค่ะเอาหลอดด้วยเพอเผลอ เดี๋ยวรอดูก่อนพวกนางไปเรียนบนอีดอกมันนี่มันอยู่เลนล่าง ไม่กล้าเอาอ่ะเดี๋ยวเอาพักการก่อนก็ได้ บัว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 เออ เดี๋ยวรอมันไปปรากฏเดี๋ยวเราเอาหลอดแกเราแอบแซบไง รอก่อนมันต้องไปที่นั่นแน่นอน
Just stand back and watch me work.
มันไปแล้วแกมันไปแล้ว มันไปแล้วเรายิงเลยเราไฟเลยเราสบายเลยเรายิงเลยยิงบัวบัวบัวอุ้ยดอกกระเด็นบัวบัวบัว ไม่เป็นไรยังมีเราอยู่ตีตีตีอีดอก โอ้ยอย่าตายนะยื้อไว้ ยื้อไว้จันดาน ยื้อไว้ เดี๋ยวแม่ตีหลอดให้แม่ตีให้แม่ตีให้แม่ตีหลอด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  แม่ตีแม่ flicker แม่ flicker เร็ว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 มันจะมาแล้วมาจบ วาร์ปกันเก่งใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจบให้เองค่ะพวกมึงไม่จบใช่ไหมเดี๋ยวแม่จบเอง มันมาแน่แถวนี้มันมาแน่ ไปละกลับบ้านละกลับบ้านละอีดอก มาค่ะ group up group up ค่ะกรุ๊ปใจ แค่เลนกลางก่อนแก ก็เหอะปลดโปะ ไปโปะกาเทยบัว มีกระเทยโปะไหมไม่มี เคลียร์คลิปก่อนหลอดมาละหลอดมาละมันมาละ ตีตีตีมันอยู่ในนี้แน่ๆอ๋อไม่มี ยิงไล่ค่ะยิงไล่ค่ะอีดอกมาสิมาเถอะก็มาเถอะก็มาเถอะก็มาเถอะอีดอกทอง ยิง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 ก็แปลงร่างไปเถอะค่ะแปลงร่างไปเถอะค่ะแม่มันตัวแม่มันตัวมัมไว้ดูแลร่างให้หน่อยนะเดี๋ยวแม่ ตี มาสิก็มาเถอะ ก็มาเถอะไม่ได้กลัวจ้ะ ตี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  จอเฮดไปละอีดอกจอเฮดไปละตีตีมาเรามาจบเรื่องนี้กันว้ายอย่าดึงซะนะ แกฉันเสียวอ่ะฉันกลัว ฉันกลัวมาก ไม่โดนโดนหน่อย อีดอก ยิงไล่เลยยิงไล่เลยยิงไล่ยิงไล่วะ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  ยิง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 เป็นไงล่ะอีดอกทอง แต่มันแรงอยู่แล้ว ตีตีตีคลิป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  อุ้ยอีดอกมันจะจีแน่เลย มันจะจีสั้นฉันไม่ตายหรอกจ้าอีดอกทองนี่ตีคลิปต่อหน้าเลย นี่ค่ะ อีดอกทองฟาร์มต่อหน้าเลยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่อีดอกเอาปั๊บก่อน ตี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 ปั๊บแกซึ่งขอนะเก็บเม็ดแตกด้วยตามอันเอามาจบ มึงมาสิมึงอยู่ตรงนั้นคนเดียวหรือเปล่า เซ็กพุ่มมีไม่มี อุ้ย มึงมามึงมามึงมาสิมึงก็มาเถอะมึงก็มาเถอะมึงก็มาเถอะไม่ได้กลัวค่ะอีดอกทอง ไม่ได้กลัวค่ะไม่ได้กลัวค่ะไม่ได้กลัวค่ะไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว ดอกทองคิดว่าจะฆ่ากูได้ละจ้า รู้ไหมเสียงสายลมอะเสียงในใจอะ มาเถอะก็มาเถอะ ตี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 ก็มาเถอะก็มาเถอะก็มาเถอะกลัวหน่อยกลัวหน่อยสนะกลัวหน่อยอีดอก จบเลยจบหน่อยจบ จบ โอ้ยโอ้ยอย่านะ อย่านะอีลูบี้มันมาแล้วมันดูดแน่มันดูดเลือดแล้วมันดูด จบให้ได้ฮะนายแน่จริงตี เอา อีดอก อีดอกเพื่อนรักเพื่อนตายเว้ยอีดอก จบได้แน่นอนฉันเชื่อว่าทุกคนจบได้40 วิทำได้ไหม อยากเล่นด้วยอ่ะดูสิพวกมันสนุกมากเลยอ่ะอีดอก จบหน่อยค่ะอีดอกทอง ตีป้อมตีตี ตี วาร์ปกันเก่งอีดอก ชนะแล้วจ้า อีดอกเล่นครั้งแรกก็ชนะเลย เลิศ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  MK ปะ MK ด้วยแกอุ๊ยคุณได้ MVP 888อุ๊ยเลขดีเกินวันเนี้ยอีดอกกูตายตั้ง10เลยอ่ะ ไม่เป็นไรถือว่าเราได้ MK ละอีดอก ตาแรกก็ปังเลยปะอีดอก รับไปเลยค่ะอีดอกเหรียญทอง ทองแดงก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นตัวใหม่ล่าสุดนะคะสนุกมากแบบ สนุกจริงอีดอกซอยมันมากแบบ อีดอกมันมากแบบ มีตัวไหนซอยมันเท่าอีตัวนี้บ้างอะคือแบบ มันปิ้ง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 แล้วก็ดูดปะอีดอกแบบสนุกเกินอะอีดอก แต่ข้อเสียอีตัวนี้มันก็มีนะแกแบบ มันหนียากแต่มันก็มี skill หนึ่งใช่ไหมที่แบบ ยิงแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้นแต่แบบ มันก็ช่วยได้เยอะแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากคือแบบถ้าโดนลิงถ้าโดนออดัดลิงอยู่อีดอกก็ต้องมีแค่ flicker แต่ถ้าไม่มี flicker คือตายเลยอีดอกตัวนี้คือ หนียากมากแต่ซอยมันสุดแบบมันมากดอกตัวเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าเล่นอีตัวนี้ครั้งแรกอาจจะอ่องหน่อยแต่ดิฉันก็จะปรับตามแล้วก็กลับไปเล่นอีกเพราะว่ามันสนุกมากแบบ สนุกอะแกแบบมันซอยมันมากอะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายคลิปถึงจะลงช้าแต่ก็ลงนะ